เงาสะท้อน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเซี่ยอวิน อายุ 25 ปี เป็นลูกครึ่งจีน ครอบครัวของฉันอาศัยอยู่ที่จีนกันหมด แต่ว่าฉันมักจะทะเลาะกับน้องสาวฝาแฝดอยู่บ่อยครั้ง และอีกอย่าง น้องสาวของฉันก็มักจะป่วยอยู่เสมอ มันทำให้ฉันคิดว่าเป็นฝาแฝดกันแท้ๆ แต่ทำไมร่างกายถึงแตกต่างกันขนาดนี้ พ่อแม่ก็คอยพร่ำบอกให้ฉันดูแลน้องสาวให้ดีๆ ให้ตัวติดกัน แต่ด้วยความที่ตัวฉันเองก็มีความฝัน และรับปัญหาไว้ไม่ไหวอีกต่อไป จึงตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่ไทย เพียงลำพัง โดยที่จะไม่รับเงินจากครอบครัวเลยสักบาท ฉันเป็นคนชอบดอกไม้ ชอบสีสันของธรรมชาติ จึงตัดสินใจที่จะเปิดร้านขายดอกไม้เป็นของตัวเอง และแทบจะในทันทีที่ฉันมาถึงประเทศไทย ก็วางแผนเรื่องการสร้างร้านว่าจะต้องเป็นร้านที่สร้างด้วยกระจก เพื่อความปลอดโปร่ง สบายตา แถมเห็นดอกไม้ตั้งแต่นอกร้าน แต่ด้วยเงินทุนที่ไม่หนามากพอ ก็ทำให้ฉันต้องลดเกรดกระจกลงมาให้อยู่ในทุนที่พอไหว ฉันจึงตัดสินใจสั่งกระจกจากบริษัทขนาดกลางที่หนึ่ง เพื่อมาประกอบขึ้นเป็นร้าน เวลาผ่านไปการสร้างร้านก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด ฉันก็เข้ามาดูร้านที่เป็นรูปเป็นร่างตามที่ต้องการแล้ว ก็เดินสาดส่องรอบๆร้านที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีดอกไม้หรือต้นไม้เข้ามาส่ง พร้อมกับคิดในใจว่าจะจัดร้านแบบไหนดีด้วยความสุข พี่เซียววิน ฉันหยุดเดิน แล้วหันไปรอบๆ ก็ไม่เห็นมีใคร แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงหัวค่ำแล้ว ช่างต่างๆก็กลับไปหมดแล้ว ฉันก็คิดว่าคงหูฝาดไป พี่เซียววิน พี่เซียววิน แต่พอได้ยินเสียงนี้อีกครั้ง ฉันขนลุกไปทั้งตัว พยายามหันไปมองเช็คอีกรอบ แต่ก็เห็นเพียงแค่เงาตัวเองในกระจก ฉันที่กำลังสับสน จึงพยายามยืนเพ่งมองไปที่กระจก เพราะว่าภาพที่เห็น มันทำให้ฉันต้องตาค้าง ทั้งๆที่ฉันยืนเฉยๆแท้ๆ แต่เงาในกระจกในตอนนี้ กลับยืนชี้หน้ามาหาที่ฉัน ฮัลโหล
เซี่ยวหวินใช่ไหม นี่พี่โมนะ
เอ้ย นี่พี่โม ตามมาถึงไทยเลยเหรอ
ใช่ แล้วเซี่ยวหวินอยู่ไหนอะเดี๋ยวพี่ไปหาได้ไหม
ได้ดิ อยู่ที่ร้านที่เคยคุยกันอะ
ได้ได้ได้แล้วเจอกันนะ
เออ หลังจากที่ก้มหน้าวางสายไป ฉันก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาดูที่กระจกอีกที แต่ตอนนี้ในกระจกก็กลับเป็นปกติแล้ว ฮะ สงสัยคงนอนดึกมั้งเรา ไปล้างหน้าดีกว่า จากนั้นฉันก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำ ถือโอกาสตรวจงานไปในตัวว่าเขาสร้างทุกๆส่วนได้ใช้งานได้จริงไหม พอเข้าไปถึงก็ปกติดีอย่างที่คิดเอาไว้ ฉันก็เข้าห้องน้ำไปตามปกติ ในขณะที่ฉันเข้าห้องน้ำอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างนอกห้องน้ำ กับเสียงที่ตามมาคล้ายๆเอามือถูกระจก ฉันที่นั่งอยู่ในห้องน้ำในตอนนี้ ก็ตัวสั่นอย่างบอกไม่ถูก จึงพยายามเงียบให้มากที่สุด แต่ทันใดนั้นเอง เสียงโทรไลน์ก็ดังขึ้น ฉันรีบกดรับสาย ฮัลโหล อ้าว นี่แม่เองนะ แม่มีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้หนูไม่สะดวก อย่าเพิ่งวางสายนะ แม่มีเรื่องสำคัญจะบอก ปลายฟ้า กูตายแล้ว ในจังหวะเดียวกันนั้น เหมือนมีเสียงแทรกซ้อนพูดขึ้นมาพร้อมกับเสียงของแม่ ทำให้ฉันตกใจมาก จนทำมือถือหล่น เสี่ยวิน เสี่ยวิน เป็นอะไรหรือเปล่าลูก แม่ จริงเหรอแม่ จริงสิ แล้วนี่เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงไม่ค่อยดีเลยนะ แค่นี้ก่อนนะแม่ ด้วยเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้น ฉันจึงค่อยๆลุกขึ้นไปเปิดประตูออก แล้วค่อยๆขยับตัวออกไป เพื่อมองว่ามีใครอยู่ข้างนอกไหม แต่ก็ไม่มีใคร ฉันจึงถอนหายใจ แล้วรีบเดินไปล้างหน้าที่อ่างล้างหน้า ระหว่างที่ก้มล้างหน้าอยู่นั้น ฉันก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่จากทางด้านหน้า ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะด้านหน้าของฉันมันคือกระจก ฉันจึงเงยหน้าขึ้นมาดู แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ นี่มันวันอะไรวะเนี่ย ฉันก้มหน้าไปล้างหน้าอีกครั้ง และเงยหน้าขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เฮ้ย ฉันสะดุ้งผงะเสียหลักจนล้มลง เพราะในกระจกเป็นภาพของตัวฉันที่หน้าซีดเหมือนไม่มีเลือด รวมไปถึงที่คอมีรอยม่วงๆเหมือนมีใครเอาเชือกมารัดคอของฉัน มันทำให้ฉันตัวสั่นไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นแม้แต่น้อย
เสี่ยวหวิน
เฮ้ย อย่าเข้ามานะ ฉันกลัวแล้ว
เดี๋ยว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 นี่พี่โมเอง ใจเย็นก่อนนะ ลืมตาดูดีๆ ใจเย็น
พี่โม พี่โม พี่โม
ใจเย็นใจเย็น เกิดอะไรขึ้น ไปขึ้นรถกับพี่ก่อนไป
แล้วฉันก็รีบลุกออกไปจากร้านทันที แล้วขึ้นไปที่รถพี่โม หลังจากที่ขับออกไปได้สักพัก ฝนก็ดันมาตก ฉันที่กำลังช็อกและสับสนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วรถก็มาหยุดที่ไฟแดงพอดี พี่โมก็เลยถามฉันว่า
เซี่ยวหวิน เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่คุยกับพี่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ใครทำอะไรเราอะ
ตัวฉันในตอนนี้ไม่รู้จะตอบอะไรพี่โมไปเลย เพราะคิดว่าเขาก็คงไม่เชื่อฉันแน่ๆ เปล่าค่ะ มึงหนีกูไม่พ้นหรอก ฉันหันไปดูรอบๆด้วยความหวาดกลัว
เซี่ยไม่เป็นอะไรนะ มองหาใครตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะ
ฉันที่ตอนนี้กำลังผวาและไม่มีสติจะตอบอะไรทั้งนั้น จึงพยายามมองไปรอบๆ เพื่อหาที่มาของเสียงนั้น จนสายตาของฉันมันไปหยุดอยู่ที่กระจกมองข้าง ก็เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งชุดจีนที่คุ้นเคย มายืนอยู่ติดกับประตูรถ ใครไม่รู้ ใครก็ไม่รู้มาอยู่ตรงนั้นอะ ฉันโผล่เข้าไปเกาะแขนของพี่โมในทันที
ไหนอะพี่ไม่เห็นมีอะไรเลยนะเซี่ยวหวินปล่อยก่อน พี่จะต้องขับรถแล้วไฟเขียวแล้วเนี่ย
ฉันก็เลยต้องปล่อยแขนของพี่โม แล้วนั่งระแวงอยู่อย่างนั้น จนไปถึงคอนโดโดยไม่พูดอะไรสักคำ พอถึงหน้าคอนโด พี่โมก็พาฉันขึ้นไปที่ห้อง แล้วก็จะขอกลับก่อน นี่พี่โม คืนนี้ค้างที่นี่ได้ไหมอะ
นึกว่าจะไม่ชวนซะละ พอดีเลย พี่มาถึงเนี่ยยังหาที่อยู่ไม่ได้พอดี
ฉันก็เงียบๆไม่ตอบอะไร เพราะในใจก็ยังคงกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อยู่ พี่โมก็เดินเข้ามานั่งข้างๆ
ไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่นี่แล้ว เดี๋ยวพี่ช่วยปลอบ เหมือนที่เราเคยปลอบกันที่จีนไง
แล้วพี่โมก็ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ๆฉัน ล่วงล้ำเข้ามา ฉันที่เอนอ่อนตามก็กำลังจะตอบสนอง ไอ้ผู้ชั่วสารเลว
เซี่ยตะกี้พูดว่าอะไรนะ
พี่โมก็ได้ยินเหมือนกันเหรอ
เออเดี๋ยวพี่กลับก่อนแล้วกันนะ
อ้าว ไหนบอกว่าไม่มีที่อยู่ไง
พี่พอมีเพื่อนอยู่ที่ไทยอ่ะ เอาไว้เจอกันนะ ไปก่อนละ
แล้วพี่โมก็เดินออกไปในทันที ฉันที่กำลังกลัวไม่รู้จะทำยังไงจึงไปอาบน้ำแล้วมานั่งเปิดทีวี เปิดไฟ แล้วก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่หลับ แต่สุดท้ายฉันก็หลับไปตอนไหนก็จำไม่ได้เหมือนกัน ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้าของอีกวันแล้ว ฉันสูดหายใจลึกๆ แล้วก็คิดว่าเมื่อคืนคงแค่ฝันไป พออาบน้ำเตรียมตัวเสร็จก็ออกมากินข้าวเช้า พร้อมกับเปิดทีวีดูข่าว ทันทีที่เปิดทีวีก็ต้องเห็นข่าวที่ต้องทำให้ตกใจอย่างมาก เพราะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับพี่โม ที่เกิดอุบัติเหตุรถชนเมื่อคืน จนต้องเข้าโรงพยาบาล ฉันที่เห็นแบบนั้นก็กินอะไรไม่ลง จึงออกจากคอนโดเพื่อตรงไปที่โรงพยาบาลที่พี่โมอยู่ในทันที พอไปถึง ฉันก็เข้าไปเยี่ยมอาการพี่โม แต่ในจังหวะที่กำลังจะเดินเข้าไปหาเขา พี่โมเขาก็พูดขึ้นมาทันทีเลยว่า
ขอโทษนะเสี่ย แต่พี่ว่าเราเลิกยุ่งกันเถอะ
แต่เราไม่ผิดนะพี่
พอเถอะเสี่ย พี่ว่าเรา พี่ไม่อยากพูดถึงมันแล้วอะ กลับไปเถอะ
ฉันที่ยืนอึ้งไม่รู้จะพูดอะไรต่อ จึงวิ่งออกไปเพื่อกลับไปขึ้นรถ ช่างมันสิวะ ผู้ชายคนเดียวหาใหม่ก็ได้ แล้วฉันก็ขับกลับไปที่ร้านดอกไม้ทันที เมื่อฉันกลับมาถึงที่ร้านเพื่อจะนั่งคิดเรื่องการวางแผนสั่งดอกไม้เข้าร้าน พนักงานที่ฉันจ้างไว้ก็มาถึงพอดี ซึ่งพนักงานที่ฉันจ้างมาคนนี้ก็ให้ช่วยงานภายในร้าน และบังเอิญฉันก็หันไปเห็นสภาพกระจกที่ถึงจะใหม่ แต่ด้วยฝนตกเมื่อวานทำให้มันมีคราบน้ำฝน ฉันจึงใช้ให้พนักงานคนนี้ไปเช็ดกระจกข้างนอก ระหว่างที่พนักงานออกไปทำความสะอาดกระจกอยู่นั้น เสียงโทรไลน์จากแม่ก็ดังขึ้น ฉันก็รับสาย แม่ว่าไง
เออ แล้วเรื่องปลายฟ้าจะว่า
ถ้าเรื่องนี้หนูไม่ว่างหรอก หนูมีชีวิตใหม่ที่นี่แล้วอะแม่ แค่นี้นะแม่ แล้วฉันก็วางสายทันที
เฮ้ยเชี่ย
ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงพนักงานร้องเสียงดังอยู่ข้างนอก จึงเดินออกไปดู นี่นายเป็นอะไรน่ะ ร้องเสียงดังเชียว
ผมไม่ทำแล้วอ่ะขอโทษด้วยนะครับผมไม่อยู่แล้วอ่ะผมไม่ทำไม่ได้
และพนักงานก็วิ่งออกไปในทันที ฉันที่ยืนงงก็หันกลับไปดู ก็เห็นสภาพกระจกเหมือนไม่ได้ทำความสะอาดเลยแม้แต่นิดเดียว อะไรวะเนี่ยยังไม่ทันทำเลยอ่ะ ฉันก็เลยต้องทำความสะอาดด้วยตัวเอง เช็ดไปได้ไม่นาน ฉันก็รู้สึกว่าอากาศรอบๆมันเย็นขึ้นแบบแปลกๆ แต่ก็เช็ดต่อไปไม่ได้สนใจอะไร และในจังหวะที่เช็ดคราบน้ำฝนพร้อมกับไอน้ำที่เกาะอยู่บนกระจกอยู่นั้น ฉันต้องผงะถอยหลัง เพราะฉันเห็นเงาของตัวฉันเองยืนนิ่งๆอยู่ในกระจก ทั้งๆที่ตัวของฉันข้างนอกก็กำลังเช็ดกระจกอยู่แท้ๆ หรือจะพูดให้ถูก ที่ฉันเห็นในกระจกมาตลอด อาจจะเป็นปลายฟ้าก็เป็นไปได้ ฉันที่สัมผัสได้แบบนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปในร้าน เพื่อที่จะเก็บข้าวของแล้วก็กลับไปที่คอนโดให้ได้ในทันที แต่ในจังหวะที่คิดจะกลับออกมาจากหน้าร้าน ประตูหน้าร้านก็ดันล็อกซะแล้ว มึงมันชั่ว มึงทิ้งกู มึงแย่งของทุกอย่างที่กูรัก ทันทีที่ได้ยินเสียงนี้ ฉันยืนสั่นอยู่ที่หน้าประตู อย่างที่ฉันเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ ว่าร้านของฉันทำจากกระจกทั้งหมด ภาพสะท้อนที่เห็นในตอนนี้ ฉันก็เห็นเป็นปลายฟ้า สะท้อนตัวฉันอยู่ในกระจกนั่นเอง มันต้องชดใช้ แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อภาพสะท้อนในกระจก เห็นเป็นเชือกมารัดคอของปลายฟ้าไว้ และมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังโดนรัดคอไปในพร้อมกัน และในจังหวะที่ฉันไม่เชื่อนั้น ฉันก็หันขึ้นไปดูบนเพดานเพื่อจะดูว่ามีเชือกที่กำลังห้อยคอฉันอยู่หรือเปล่า แต่ก็ต้องตกใจ เพราะฉันเห็นเชือกกำลังรัดคอของฉันผูกกับขื่อของร้านอยู่จริงๆ และก็กำลังดึงตัวของฉันขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่นะ แต่ด้วยร้านของฉันมันเป็นกระจกที่ไม่ได้มีคุณภาพมากพอนัก จึงทำให้รับน้ำหนักของตัวฉันไม่ไหว เชือกได้ขาดผึ่งลง ทำให้ตัวฉันกระแทกลงกับพื้น แต่โชคร้ายจริงๆมันยังไม่หมดแค่นี้ เพราะหลังจากที่ฉันตกลงมา เชือกก็ได้ดึงถึงกระจกด้านบนทำให้แตกลงมาทั้งหมด แล้วร่วงลงมาโดนตาทั้งสองข้างของฉัน ในจังหวะที่เหตุการณ์เกิดขึ้น มันทำให้ฉันนึกถึงสิ่งที่ฉันเคยทำไว้กับปลายฟ้าในอดีต ผุดขึ้นมาว่า ฉันแอบใส่ยาที่ทำให้ร่างกายแย่ลงให้น้องแท้ๆของตัวเองกิน เพราะด้วยความอิจฉาที่พี่โมชอบปลายฟ้ามากกว่า จนพอปลายฟ้าป่วยมากๆ ฉันก็ถือโอกาสแย่งพี่โมมาจากปลายฟ้า และสิ่งเหล่านั้นก็ส่งผลให้ฉันต้องกลายเป็นคนตาบอด พร้อมแผลกระจกบาดไปทั้งตัวไปตลอดชีวิต แต่ฉันก็ยังเหลืออีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ก็คือพ่อแม่ที่ท่านข้ามน้ำข้ามทะเลมารับฉันกลับไปดูแลที่จีนต่อไป ฉันหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้คนฟังได้ไม่มากก็น้อย อย่าหลงเดินทางผิดเหมือนฉันกันเลยนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเงาสะท้อน หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อคิดที่ดี และความบันเทิงไปไม่มากก็น้อย และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเอาชื่อเล่นหรือชื่อจริงของตัวเอง มาเป็นตัวละครในเรื่องของผม ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปกันเลยนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกคนจริงๆครับ แล้วก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากสยองสนองด้วยสปอร์มิ่งสิครับ